สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วาน้อยโพสต์ร่ายยาวแจงป่วยไบโพล่าถูกพี่บอใบไม้ด่าถึงพ่อแม่กระทบกระทั่ง เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนติดตามหลังนักร้องหญิงเบียร์ภัสรานันท์อัสดามงคลออกมาระบุว่าได้เลิกรากับแฟนหนุ่มยูทูบเบอร์สายสตรีมเกมวาน้อยแล้วหลังถูกอีกฝ่ายทำร้ายร่างกายคุกคามก่อนที่ฝ่ายชายจะออกมาโพสต์ทำนองว่าฝ่ายหญิงสร้างเรื่องและบอกว่ายังไม่เจอของจริงยังน่าเวทนาขนาดนี้ล่าสุดฝ่ายชายได้ออกมาโพสต์เล่าถึงเหตุการณ์ที่เป็นชนวนเหตุของเรื่องโดยเผยว่าเกิดเมื่อวันพุธที่สามพฤศจิกายนซึ่งตนมีนัดพบจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเพราะตนป่วยเป็นโรคไบโพลาร์โดยได้โพสต์ชี้แจงว่าขออนุญาตชี้แจงโพสต์ที่กำลังถูกพูดถึงในโซเชียลก่อนอื่นว่ามีเรื่องที่อยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าตอนนี้ว่าป่วยเป็นโรคไบโพลาร์และได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ที่ว่ายังไม่ได้ชี้แจงเรื่องโรคว่ายังไม่พร้อมที่จะบอกเพราะเหตุผลเรื่องงานว่าและพี่บอใบไม้มีการยุติความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ยังติดต่อพูดคุยกันได้ตามปกติเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ว่ามีนัดพบจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเพื่อติดตามผลการรักษาว่าได้เดินทางจากจังหวัดกาญจนบุรีตอนเที่ยงว่าได้มีการติดต่อพี่บอใบไม้ซึ่งพี่บอใบไม้ได้รับทราบและยินยอมแล้วว่าจะให้เข้าไปเก็บของหลังจากหาหมอเสร็จว่าได้เดินทางออกจากโรงพยาบาลและไปบ้านพี่บอใบไม้เพื่อจะไปขนของของวาที่บ้านที่เคยอาศัยอยู่ด้วยกันว่าได้โทรหาพี่บอใบไม้ว่ากำลังไปแล้วแต่เมื่อไปถึงหน้ารั้วหมู่บ้านว่าได้โทรหาพี่บอใบไม้และไม่มีการรับสายว่ารออยู่พักหนึ่งจึงเลือกปีนรั้วเข้าไปเพื่อไปเปิดประตูรั้วใหญ่ภายในรั้วหมู่บ้านที่อาศัยเป็นลักษณะทาวน์เฮาส์แปดหลังและเอารถเข้าไปจอดเพื่อขนของพอถึงหน้าบ้านพี่บอยไม้ก็เดินออกมาและแสดงอาการไม่พอใจที่ว่าปีนรั้วหมู่บ้านเข้ามาในส่วนตรงนี้วาก็ขอชี้แจงว่าว่าแค่ต้องการมาขนของของวาออกและต้องรีบกลับมาธุระที่กาญจนบุรีต่อวาก็ต้องขอโทษที่วู่วามว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้าไปบุกรุกใดๆทั้งสิ้นว่าแค่ต้องการขนของออกและรีบกลับกันให้ทันแค่นั้นจริงๆครับและว่าขอชี้แจงเพิ่มเติมอีกว่าบ้านหลังนี้ที่ไปขนของเป็นบ้านที่เราสองคนเคยอาศัยอยู่ด้วยกันว่าก็มีส่วนในการออกค่าใช้จ่ายภายในบ้านเช่นค่าเช่าบ้านค่าไฟฟ้าค่าแม่บ้านกับพี่บอใบไม้ด้วยเช่นกันและในส่วนของเรื่องที่พี่บอใบไม้ได้กล่าวหาว่าวาได้ทำร้ายร่างกายและพูดจาข่มขู่นั้นว่าขอชี้แจงว่าในขณะที่กำลังเก็บของในบ้านวาและพี่บอใบไม้ได้มีการพูดคุยและได้มีการพูดจาด่าทอยั่วยุซึ่งกันและกันจนลามไปถึงบุพการีของวาทำให้เกิดการทะเลาะกันจึงมีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยตามอารมณ์ณตอนนั้นว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายรุนแรงอย่างที่เป็นข่าวว่าอยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นการใช้อารมณ์กันทั้งสองฝ่ายแต่ด้วยความที่ว่าเป็นผู้ชายตัวเองก็ต้องขออภัยอย่างสูงในส่วนนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวพี่บอยไม้ได้มีการแจ้งไปยังผู้ใหญ่ในต้นสังกัดของวาซึ่งวาขอไม่เปิดเผยว่าทั้งสองฝ่ายได้มีการพูดคุยอย่างไรถึงทำให้เกิดผลกระทบทางด้านหน้าที่การงานของวา สุดท้ายว่าขอบคุณพี่บอใบไม้สำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ได้มีความสุขร่วมกันและต้องขอโทษที่เข้าไปเป็นหมอกร้ายในชีวิตใครหลังจากนี้วาขอให้พี่บอใบไม้โชคดีเจอคนที่ดีและสมหวังในความรักต่อไปในอนาคตถ้าหากมีการดำเนินคดีและฟ้องร้องต่อจากนี้ว่าขอให้ข้อมูลและหลักฐานในชั้นศาลเท่านั้นขอบคุณครับวาน้อยยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ